นับถอยหลังสู่เวเนซุเอลาตอนที่2 ยุ่งแล้วแบบนี้ เมื่อธนบัตรที่ระลึกเจ้าปัญหา ทำวุ่นไปทั่ว ห้างดังไม่ยอมรับแถมธนาคารของรัฐก็ไม่ยอมรับฝากคืน ทำแบบนี้ ยุ่งตายห่าแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องมีคำตอบแล้วว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วอะไรกำลังจะเกิดขึ้น หลังจากกรณีที่ ในเดือนที่แล้วมีชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตกังวลว่า ธนบัตรที่ระลึกใหม่ทำไมถึงเข้าเครื่องสแกนได้โฟโต้ช็อปได้ หลังจากนั้นธนาคารชาติมาแจงจุดสังเกตว่าปลอมแปลงยาก จากนั้นมีข่าวไปที่ต่างๆว่า ธนบัตรดังกล่าวธนาคารบางแห่งไม่ยอมรับไปซื้อข้าวซื้อของตามร้านค้าทั่วไป บางแห่งก็รับ บางแห่งก็ไม่รับขาใหญ่ในโลกออนไลน์สมชายมากมีตั้งคำถามว่า ธนบัตรแบบไหนแบบพ่อมึงสิใช้ได้เฉพาะโดเมสติก แบบนี้ต้องด่าธนาคารแห่งประเทศไทย ถามย้ำกลับไปถึงทฤษฎีเงินเลวไล่เงินดีให้หายไปจากระบบ ถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่า ความชิบหายภาคปฏิบัติมาถึงหน้าประตูบ้านมึงแล้ว แล้วในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีข่าวสองข่าว มาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย จากบุคคลที่เชื่อถือได้ใช้ชื่อ Facebook ว่าดร.จักรวัฒน์สิริวัลหนึ่งราย และในโลกออนไลน์พูดถึง มีดราม่าเรื่องของแบงก์ดังกล่าวที่ห้างดังไม่ยอมรับ พร้อมกัน เรื่องสองเรื่องนี้เกิดขึ้นทำให้ตอกย้ำว่า วันนี้มีธนบัตรที่ไม่มีมูลค่าเกิดขึ้นอยู่ในท้องตลาด คำว่าไม่มีมูลค่าหมายถึงอาจจะใช้ได้และอาจจะใช้ไม่ได้ อันนี้พูดถึงโดเมสติกเพราะไปต่างประเทศใช้ไม่ได้แน่นอนไม่มีใครยอมรับ เรื่องราวแบบนี้จะทำให้เงินเราไม่มีค่ากลายเป็นเศษกระดาษ และเมื่อเป็นแบบนั้นเวเนซุเอลาก็ถามหา ต่อไปอาจจะต้องใช้เงินเป็นล้านไปซื้อกระดาษชำระ หรือไก่หนึ่งตัว ธนบัตรอาจจะเกลื่อนถนนแบบนี้ เพราะหลายคนสงสัยว่าใครหรือเปล่าที่สั่งให้พิมพ์ธนบัตรออกมา แบบ อยากจะพิมพ์เท่าไหร่ก็พิมพ์ แบบนี้ชักจะยุ่งไปกันใหญ่แล้วนะ ในโลกออนไลน์สื่อหลายสำนักได้นำเสนอข่าวดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการออนไลน์บอกว่าสาวเล่าดราม่าเห็นคนใช้แบงค์พันที่ระลึกซื้อของในห้างชื่อดังแต่ใช้ไม่ได้แบงค์ห้างสรรพสินค้าไม่ยอมรับ เดลินิวบอกว่าดราม่าแบงค์พันที่ระลึกซื้อของไม่ได้ฝากธนาคารก็ไม่รับโอ้ ทูเดย์ไลน์บอกสาวเล่าดราม่าเห็นคนใช้แบงค์พันที่ระลึกซื้อของในห้างดังแต่ห้างไม่รับ จะว่าฝ่ายประชาธิปไตยอย่างเดียวคงไม่ได้แล้วเพราะไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการออนไลน์เดลินิวหรือทูเดย์ไลน์ ล้วนเป็นสื่อสลิ่มพันธุ์แท้ทั้งนั้น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมสลิ่มตีกับสลิ่มกันเองแบบนี้ชักสงสัยแล้ว ฮ่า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  เรื่องราวดังกล่าวเราจะไปดูกันที่สื่อสลิ่มพันธุ์แท้ อย่างผู้จัดการออนไลน์ก่อน วันนี้ทำไมผู้จัดการออนไลน์มานำเสนอข่าวนี้ฝ่ายประชาธิปไตยพูดเมื่อเดือนที่แล้วหาว่าชังชาติวันนี้สื่อสลิ่มทนไม่ไหวมาพูดเรื่องนี้อีกแล้ว เมื่อวันที่1 มกราคม 2564 ปีใหม่แล้วนะ ผู้จัดการออนไลน์เสนอว่า สาวเล่าดราม่าเห็นคนใช้แบงค์พันที่ระลึกซื้อของในห้างชื่อดังแต่พนักงานปฏิเสธไม่รับ ชาวเน็ตรายหนึ่งเล่าเรื่องราวหลังเห็นคนนำธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 วงเล็บไม่ใช่แบงก์กาโม่สักหน่อยแหม เขาสุดหล่อออก มาใช้ซื้อของในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแต่พนักงานปฏิเสธไม่รับธนบัตรดังกล่าวสร้างความสงสัยให้กับผู้คนในโซเชียล จากกรณีที่ธนาคารแห่งประเทศไทยออกธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 โดยนายไพบูลย์กิติศรีสังวาลรองผู้ว่าการด้านการบริหารธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันว่าธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีพิบรมราชาภิเษก มีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงตามมาตรฐานขั้นสูงในระดับเดียวกับธนบัตรหมุนเวียนปกติ เช่นเดียวกับธนบัตรที่ระลึกในอดีต ประชาชนจึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยต่อการถูกปลอมแปลง และสามารถนำไปใช้จ่ายหมุนเวียนได้ตามปกติเช่นเดียวกับธนบัตรทุกรุ่น ต่อมาวันที่ 31 ธันวาคมผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเผยเรื่องราวถึงกรณีที่มีประชาชนนำธนบัตรแบงค์ละพัน ที่ระลึกมาซื้อของแต่ห้างสรรพสินค้าไม่รับ โดยผู้โพสต์เล่าว่าวันนี้มาซื้อของที่โลตัสแล้วมีคนคิวก่อนหน้ามาซื้อของจ่ายแคชเชียร์ด้วยแบงค์พันที่ระลึก ที่เอาเข้าระบบหลายล้านใบพนักงานวิ่งกันวุ่นถามผู้จัดการว่าแบงค์นี้รับไหมสรุปคือไม่รับนี่ก็งงเลยขนาดของเจ้าสัวยังไม่รับแล้วใครจะรับแล้วผลิตมาทำไม แล้วถ้าคนที่จ่ายคือมีแต่แบงค์นี้ล่ะ แล้วคือซื้อของไม่ได้แล้วใช่ไหมว้าวเป็นของขวัญสิ้นปีที่ดีจริงๆทำไมต้องยัดเยียดธนบัตรที่ไม่มีค่าให้กับคนชั้นล่างที่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกความต้องการของตนเอง มีคนแจ้งว่าต้องไปเอาแลกที่ธนาคารใครเคยแลกแล้วเล่าให้ฟังบ้างค่ะส่วนตัวไม่เคยเพราะไม่อยากได้ทุกวันนี้ใช้แอปกับรูดบัตรอย่างเดียว นั่นคือข้อความที่ สื่อสลิ่มชัดๆอย่างผู้จัดการออนไลน์ได้นำเสนอข่าวนี้ ธนาคารว่ายังไงรับหรือไม่รับเราไปดูครับคนที่ไปธนาคารแล้วมีปัญหา ไปธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ30 ธันวาคมดร.จักรวัฒน์สิริวัลคนที่เปิดเผยหน้าตาชัดเจน หน้าตาเป็นหล่อเหลาทีเดียวคนคนนี้โพสต์ว่ามีคนให้เงินอาจารย์ 2,000 บาทอาจารย์คิดว่าเก็บเอาไว้ที่บ้านเปล่าๆมันไม่ได้ประโยชน์อะไรจึงคิดนำเงินไปฝากธนาคารดีกว่าหวังจะได้ดอกเบี้ยเล็กๆน้อยๆวันนี้จึงนำเงินไปฝากธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ปรากฏว่าธนาคารกรุงไทยไม่รับฝากธนบัตร2ฉบับนี้โดยพนักงานธนาคารกรุงไทยแจ้งว่าธนบัตรนี้เป็นธนบัตรที่ระลึกไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการใช้จ่าย แล้วที่พิมพ์อยู่หน้าธนบัตรข้อความว่าเป็นธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนี่ก็ไม่เป็นความจริงสินะ ขนาดธนาคารของรัฐยังไม่รับฝากวงเล็บ คงจะไม่รับแลกด้วยล่ะ แล้วจะนำไปใช้จ่ายใช้สอยชำระหนี้ได้ตามกฎหมายได้เยี่ยงไร ระบอบอนุรักษ์นิยมใกล้ล่มสลายเต็มที่แล้วเพราะความเชื่อถือของระบบการเงินการธนาคารเพิ่งถูกทำลายให้เสียไปโดยกรรมนี้นี่เอง วันนี้ชักสงสัยว่าอะไรเกิดขึ้น โพสต์นี้ของดร.จักรวัฒน์สิริวัลมีคนแชร์ไป 7,800 ราย มีผู้กดไลค์กดหัวเราะ 4,000 รายมีความคิดเห็น 22 ความคิดเห็น ความคิดเห็นบางส่วนอาทิเช่น พิมพ์เงินออกมามากนอกระบบ วงเล็บมาเบียดบังเอาเงินในระบบเข้ากระเป๋าเอากระดาษแบบนี้เข้ามาแทน อีกท่านหนึ่งบอกว่าไม่มีทองคำรองรับมูลค่า ฮ่าฮ่าฮ่า อีกท่านหนึ่งบอกพิมพ์ที่ระลึกเฉยๆแต่คนใช้ทำยังไงล่ะต้องเอาเงินไปแลก อีกท่านหนึ่งบอกว่าถ้าไปเบิกธนาคารแล้วเขาให้เรามาบอกไม่รับได้ไหมคะเพราะธนาคารยังไม่รับเลยดร.จักรวัฒน์ตอบว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกรับหรือปฏิเสธได้ครับอีกท่านหนึ่งครับขออนุญาตแชร์ครับพี่ดร.จักรวัฒน์ตอบเชิญครับ อีกท่านหนึ่งครับแสดงว่าที่เคยมีสะสมมาก็หวังเผื่อฉุกเฉินอะไรขึ้นมาคงจะทำอะไรไม่ได้เป็นแน่แท้ โอ้เข้าระบบเป็นหมื่นๆล้านแล้วเงินจริงที่เข้ากระเป๋าใครล่ะเนี่ยชักสงสัย อีกท่านหนึ่งครับ ไปซื้อที่ตลาดแม่ค้าทอนให้ผมปฏิเสธรับแบงค์ร้อยรุ่นสีเหลืองครับ อีกท่านหนึ่งครับอาจารย์ก็ปฏิเสธอยู่หลายครั้งไม่รับแบงค์20เน่าๆครับเกรงว่าจะขึ้นรา กระเป๋าสตังค์พูดเลี่ยงได้ดีด็อกเตอร์ท่านต่อไปครับยังดีกว่าแบงก์กาโม่แน่นอนครับฮ่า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  ท่านต่อไปครับ ไม่ใช่ข้ออ้างที่ดีมีเหตุผลเพียงพอที่ธนาคารภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังจะอ้างเหตุผลแบบนี้แฮชแท็กแบงก์กงเต็กโอ้ยจากแบงก์กาโม่กลายเป็นแบงก์กงเต็กมันถูกกว่าแบงก์กาโม่นะแบงก์กงเต็กอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า อีกท่านหนึ่งครับเรื่องจริงเหรอครับแลกไว้เยอะพอสมควรจะรีบเอาไปเข้าแบงก์ ดร.จักรวัฒน์มาตอบว่าต้องลองดูด้วยตัวเองครับจึงจะรู้ว่าจริงหรือไม่ อีกท่านหนึ่งครับแล้วขายคืนได้ที่ไหนบ้างเนี่ยแย่แล้ว ท่านต่อไปบอกว่ามีอยู่กี่ใบครับถ้าใบสองใบก็พอทำเนาถ้าคุณไม่เดือดร้อนเรื่องเงินคงไม่แย่เท่าไหร่ทำใจสบายๆ สวัสดีปีใหม่2564โชคดีนะครับ ทำให้ได้เป็นดาราสมชื่อแหมเพราะชื่อดารา อีกท่านหนึ่งครับทุเรศมากๆค่ะอาจารย์ไม่มีอะไรเลวร้ายกว่านี้แล้วเป็นดิฉันจะเอาเงินตบหน้าพนักงานฐานหมิ่นเงินที่มีรูปในหลวงรัชกาลที่10ทำแบบนี้ได้ยังไง ออกทาง ATM แต่ฝากกลับไม่ได้แย่มากๆโอ้ โห สรุปแล้วไปซื้อของโลตัสไม่ได้ ห้างของเจ้าสัวก็ไม่รับแล้วเซเว่นเจ้าสัวจะว่ายังไง ไปธนาคารของรัฐธนาคารกรุงไทยยังไม่ยอมรับแล้วจะไปธนาคารไหนได้อีก แบบนี้เห็นแววเวเนเวเนถามหา หรือเวเนซุเอลาโมเดลกำลังจะมาแล้วแบบนี้ ท่าทางจะไปกันใหญ่แล้วนะซุปเปอร์ตู่ ฮ่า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  ที่สงสัยคือเงินนี้เข้าระบบมากกว่าหมื่นล้าน แล้วเงินหมื่นล้านเงินดีๆหายไปไหนเมื่อเอาธนบัตรที่ไม่มีค่าเป็นแบงก์กาโม่แบบนี้เข้ามาแทนนั่นคือคำถาม เรื่องนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องมีคำตอบ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้คือภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ